ได้แก่ทีมของสีชมพู
ออกมาแล้วโบมีน้ำแข็งตอบ
โอ้ คนนี้ สองคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะผูกโบน่ารักแต่ทางนี้นี่น่ารัก
โอ้ เอามีนลองน่ารักสิลูกทำท่ากระต่ายบันนี่
อ่ะ อ่ะ ลองดูบ้างตัน
ปั๊มปั๊ม น่ารัก
ปอไหนบอกดูท่าน่ารักหน่อย
น่ารัก นี่ ปอนี่ได้อารมณ์ดีนะถ้าใส่ผ้ากันเปื้อนนะแล้วใส่กระโปรงอ่ะเหมือนพวกแม่บ้านญี่ปุ่นน่ะ น่ารักอ่ะ อุ๊ย โอ้โห
ทำไมฮะ
กางเกงนี้เสร็จเกมแล้วพี่ขอซื้อต่อเลยได้ป่ะ
ทำไมคุณท็อป
ชอบมากขามันดูเร่งดี
ทำไมฮะ
ขารีบ
ขานี่ อ๋อชอบนี่ถ้าเกิดฉันไม่ถามนี่เลยไปต่อไม่ได้เลยนะ อ่ะนี่คือทีมสีชมพู
และทีมต่อมาเราไปพบกับสีเขียวต้นนัตตี้ภาพลาและเบน
โทษนะฮะโทษนะฮะ ถ้าเกิดผมเป็นแฟนคลับนะฮะจะขอเปิดผ้าหน่อย
มีอะไรอย่างมา present ครับผม
มีอะไรฮะ
พร้อมหรือยัง
ไม่
พวกเจ้าพร้อมหรือยังวันนี้ โอเคเพราะว่าข้าพร้อมแล้ว เอาฝากหน่อย 3 4
นี่คุณท็อปดูเขามีการมา present ทีมชมพู เป็นยังไงอายไหม
ขนลุกอ่ะ ลักษณะคล้ายผายลมจนสุดลำไส้ หมดสบายตัว
ทีมสีเขียวก็มีการสร้างสรรค์นะ
ค่ะ
ชมพูอายไหมชมพู
เดี๋ยวรอต่อไปครับ
โอเคอย่างนั้นเราเจอเลยทีมสีส้มค่ะ
เดี๋ยวขอคิดก่อน
มีอะไร present ไหม
เฮ้ยมันกดดันนะเว้ยเขาทำกันมาดีสองทีมแล้วนะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ
อันนี้ไงยืนรอดูอยู่เนี่ย ไม่มีใช่ไหม
มีครับมีครับ
มี งั้นเอาเลย โอ้ยเยสรักคุณ
มาลงทางนี้เลยชักจะเริ่มเกลียดแกแล้วมาทางนี้ มาตรงนี้สีเขียวอยู่ตรงกลางค่ะสีชมพูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงริมนี้นะเอาละเกมแรกของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอาโหลรายชื่อนะคะแหมไม่อยากจะเรียกโหล
คุณจะตามฉันมาทำไมฉันไปหยิบโหลก็อยู่ตรงนั้นสิ
ฉันติดเธอ
ฉันตามฉันมาทำไมเพราะฉันเดินเธอก็ตามมาตลอด
เราเป็นเนื้อคู่กัน
อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าโหล ทำจากแก้ว
ไม่แล้วปากไปจีบอะ
ฮะ
ปากจีบโหลกระเทยเนี่ย โหลผู้ชายแมนๆแล้วโหลธรรมดา
โหลกระเทยชอบจีบ
ฮะ
แต่หนูผู้ชายจะไม่จีบเดี๋ยวเราจะจับนะเดี๋ยวขอตัวแทนก่อนดีกว่าคุณท็อป
ค่ะ
สำหรับเกมแรกนี่นะฮะชื่อเกมเก้าอี้ดนตรีเนี่ยต้องขอผู้ตัวแทนผู้แข่งขันจากทีมชมพูเขียวส้มเนี่ยอย่างละ2ท่านเดี๋ยวเชิญก่อนเกมชมพูชมไอ้ทีมชมพูตายยามันช่วยได้จริงๆทีมชมพูเป็นใครบ้างฮะ
อ่ะ ตัวแทนทีมสีชมพูเป็น
ป้ากับลุงครับ
ฮะ
ป้ากับลุง เจมินกับปั๊มครับ
มีนกับปั๊มมีนกับปั๊มหม่ำกับปีม
มีนกับปั๊ม
เดินมาเลยลูก เดินมาลูก
Step up step up step up อย่า
yes
อย่า next สีเขียว
มวยปั้มเหรอ
สีเขียวขอตัวแทนเลยค่ะสองคนออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เออ
เอาไป
ต้นต้นต้น
นี่
เป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ
เป็นไงนะลูก
น้องพระแพร
พระแพรกับนัตตี
นัตตี้พระแพรกับนัตตี้และแน่นอนนะคะทีมสีส้มขอตัวแทนค่ะ
้ แล้ว เกรฟกับ
นิวเกรฟกับนิวนะก็เป็นผู้หญิงกันหมดเลยนะสำหรับทีมแรกนี้
นิว เพราะเกมนี้จริงๆแล้วนะฮะเราใช้แค่ ทักษะและความเร็วนั่นเองคุณท็อปก็เลยใช้ผู้หญิงงั้นผู้ชายยืนรอด้านข้างให้กำลังใจเลยผู้ชายยืนรอด้านข้างเลย
ใช่ นิวจับขึ้นมาเลยลูกใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะสำหรับน้องนิวหนึ่ง
จะมี หนึ่งคน
เกรฟหนึ่ง
เอามาเลยและสำหรับผู้ที่โชคดีนะฮะ
พระแพร นาจิ
จะได้มาเล่นเกมกับน้องนิวนั่งเก้าอี้หมายเลขอยู่ที่เก้าอี้อยู่ที่เป็นเก้าอี้นะหมายเลข
ขอโทษลูกขอโทษ
เอาที่เบอร์อกอ๋อขอโทษจริงค่ะพี่กรณ์กินยามากไปหน่อย
บอกแล้วว่าอย่ากินยาแก้แพ้ก่อนทำงาน
โอ้ย และ